สวัสดีครับ มาเบิง EP 2ครับ EP 2ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เขามาบ่อนงัวครับ บ้านสหกรณ์นิคมครับ เดี๋ยวพาไปเบิงงัวชุดแรกกันเลยครับ โอ้งัวกำลังมาหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เท่าไดครับ
14,500
เท่าไดครับ
14,500
ท้องบ่ครับท้องบ่ครับ
ท้อง 4 เดือนประกัน
ห้อยบอยเด้อครับเด้อห้อยบอยท้อง4 เดือนประกันครับ
ท้องแรกครับ
สูง130ได้ครับตัวนี้ครับ แม่นบ่
135อยู่ดอก
135ครับเพิ่นว่าครับ
4 เดือนประกันท้อง
ท้อง4 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ สูง135หมื่นเท่าไดครับ
14,500
14,500โอ้ยแบบถูกครับพี่น้องครับประกันทองนะครับ
ท้องแรกเลยครับ
ตัวนี้ครับ ของดีราคาถูกครับ ประกันทองครับ14,500ครับ
แม่ลูกก็พี่น่ะ18,500
ต่อรองได้อีกครับตัวนี้ครับกับห้อยบอยครับใจสปอร์ตแน่นอนครับตัวนี้ครับ สนใจโทรหาเพิ่นได้เด้อครับ เด้อ
ส่งฟรี400 โล
นั่นส่งฟรี400 โลอีกบาทโทร เบอร์โทรมาครับ
090
090
2345
2345
329นี่โคมหนึ่งแม่ลูก
329
ครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับพี่น้องครับ14,000ครับทองจะเดือนครับ
14,500ครับ
14,500 ทองอยู่ 4 เดือนครับประกันทองนะครับเด้อ
ท้อง 4 เดือน
สูง135ได้ครับน่าซื้อของเพิ่นครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาครับ ใช้ตัวใดอีกตัวใดอีก คม
18,500นั่น
คมนี่บ่ เดี๋ยวเบิ่งคมนี่ก่อนครับพี่น้องครับ18,000ครับ มาถูกใช่ครับพี่น้องครับ18,000ครับ แม่เป็นชาโลเล่ครับพี่น้องครับ ลูกแรกอีกตั้งหากครับ18,500ครับ ว่าห้อยบอยคือเก่าครับ สนใจโทรหาเพิ่นเด้อครับ เด้อส่งฟรี400 โลครับ แม่ลูกครับ แม่สายเล่ครับ แม่อยากออกเล่ครับ18,500ครับ แม่สูง135ได้ครับพวกนี้ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับงัวกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้18,000สุดยอดครับโคมนี้ครับ18,000ลูกเพศเมียนะครับ เด้อลูกเพศเมียครับนี่ครับ ลูกเพศเมียครับ แม่สูง135ครับ แข้งขาเพิ่นประกันให้คือเก่าครับห้อยบอยเฮาครับบ่มีปัญหาครับส่งฟรี400 โลครับ โอ้คึกคักครับคึกคักครับงัวกำลังเข้ามาหลายครับ พี่น้องครับ มาหาคุณพ่อดีกว่าวันนี้ครับ
13,000แม่ลูก
เอ้าคือถือเถอะพ่อ13,000
แม่กับแม่
แม่ลูก13,000ครับพี่น้องครับ ลูกแม่ตั้งหากครับ
เดี๋ยวไปไกลมันน้อยอยู่
ลูกแม่อย่างดีนะครับ เด้อ
พอมันใกล้แล้ว
13,000ต่อรองคุณพ่อเพิ่นได้ครับ ตัวนี้ครับ
โอ้ยลื่นกันเป็นเครื่องต่อเครื่องหมู่เลย ตรง100 โล
13,000ครับพี่น้องครับส่งฟรีอีก100 โลครับโคมนี้ครับ ลูกเพศเมียครับ มากบ่ครับพี่น้องโคมนี่ครับสดอยู่เด้ครับ เบิ่งเขาครับหน้าตาครับ พ่อเบอร์โทรจำได้บ่ จำเบอร์โทรได้บ่
เนี่ยนะ
ว่าเบอร์เดียวกันเนาะกับหอยบอยครับพี่น้องครับ
พวกนี้ สองหา
ยกชุดครับสองหาครับโคมนี้ครับ
ลูกแรกทั้งสองแม่
ลูกแรกทั้งสองแม่ครับ เอ้า สนใจโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ งัวกำลังหลายครับพี่น้องครับ ครับ ทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นำงัวของท่านเข้ามาขายได้ครับ สิพามาเบิ่งงัวงามครับ อันนี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับได้ยักตัวละปะ ยังบ่ทันได้สูบยาก่อนแม่นบ่สูบยาก่อนครับพี่น้องครับเอายาซะก่อน ได้ครับได้ครับ โอ้ยสิพามาเบิ่งงัวงามนะครับอันนี้ครับ บ่อยู่แท้โคมนี่ครับ งามแท้ครับ แม่ท้องหรือบ่ครับแม่ครับ แม่สมหรือบ่
แม่สมเหรอครับ
แม่สมแล้วครับพี่น้องครับ โคมนี้เท่าไหร่ครับ
7ครับ
47,000ครับต่อรองได้ครับพี่น้องครับลูกหนาดีครับ โอ้ยลูกมันหนาแท้ครับพี่น้องครับมึงครับเงาหางครับโคนหางครับ 47,000นะครับเด้อโคมนี้ครับ แม่สูง140บวกนะครับเนาะ40ได้บ่แม่
145บวก
โอ้
วัดเรียบร้อยครับ
145บวกวัดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ครับ ลูกสาวครับงามงามครับลูกสาวครับ 47,000ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ เบอร์โทรนะครับ
ต้นเบอร์โทรจังนะ
เบอร์โทรนะ
085ครับ
เสียต้น 085
340
340
13 22ครับ
13 22ครับเสียต้นนะครับเด้อ
ครับผม
ยังโทรหาเพิ่นได้ครับเพิ่นมีบริการส่งอยู่ได้ครับ 47,000อู้ใหญ่งามครับ
เสียต้นว่าจะมาฝากเสียถึงเหรอครับ
เมืองครับ <laughs> ใจเย็นๆครับ ใจเย็นใจเย็นได้ขายแน่นอนละมื้อนี้47,000ครับพี่น้องครับ แม่สูง145ครับวัดให้เรียบร้อยครับ นมกับซีเต่าโอ้งามของเพิ่นอยู่ได้ครับ ลูกเพิ่นจักบ่ครับเป็นลูกตัวใดครับพ่อใด จักหรือบ่จัก
ลูกได้ก็
จักบ่ลูกมัน
779ใบหลอดหาย
779ใบหลอดหายครับ ลูกสาวครับ แม่ก็สมให้เรียบร้อยครับต้องรอผ่านรอบหรือบ่ผ่านครับ
ผสมผ่านรอบยังไม่ประกันท้อง
สมผ่านรอบแต่บ่ทันประกันท้องครับแม่ครับ โอ้งามครับว่ามันงามสุดในบ่อนนะครับนี่ครับ47,000ครับพี่น้องครับ ลูก779ครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อหาเสียต้นเดี๋ยวบ่าวตึง ใส่เบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ครับ น้องครับลูกสาวงามๆครับ
หมื่น
จับได้ใบได้พี่น้องครับจับได้ใบได้ครับ
แยกเขา พวกนี้เอาครับงาม
งามงามสดดีครับสดดี
47,000
47,000ต่อรองได้ สุดยอด เอามาเบิ่งงัวทองครับวันนี้ครับ ทองบ่ปะ ทองแท้ 100% ครับ โอ้หนาดีครับพี่น้องครับ ท้องอ่างใหญ่ๆนะครับ จักเดือนปะจักเดือน ท้องจักเดือน
7 เดือน
7 เดือนแล้วเนี่ยครับพี่น้องครับราคาครับ
มันสิออกคือนั่น <laughs> ยานแต่ว่าของมันออกก็ได้
ท้อง7 เดือนแล้วครับไผมางัวสีนี้ครับ
ได้แล้วมัน ปล่อยกันคือทำกันก็เอาปล่อยกับยานเนาะ
ป้าเปิดไว้เท่าไหร่ป้า
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้27,000
27,000นะครับต่อรองได้นะครับเด้อ
7 เดือน
ท้อง7 เดือน
ตัวนั้น4 เดือน 5 เดือน
ท้อง7 เดือนครับ ท้อง7 เดือนเปิดไว้27,000ครับตัวนี้ครับหน้าดีนะครับ 27,000ครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ถือหรือแพงกับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับบ่าวตึ๋งมาทายให้เบิ้งครับมื้อนี้ครับ
ที่นำสินค้าลงสู่ตลาดนัดโคกระบือทางสหกรณ์ในตะวันรายใจจำกัด
เอาไผมาขาวๆครับไผมาขาวๆครับ
รับรองครับ
ไผมาขาวๆครับ ว่าได้คุณพ่อ ได้มาจะคม ได้มาจะคม
ต้มหนึ่งอันถึงเอา
บากใจ
อีขาวกับทองครับตัวนี้ครับอีขาวครับ
วานแล้วก็ลกกาไปน้ำ
ได้บางงัวขาวครับพี่น้องครับ
มาเปิดมาเรื่อยนะครับ
บรรยากาศคึกคักครับอยู่ บ้านสหกรณ์นิคมครับ
การ เป็นการสร้าง รูปประกาศไว้นะครับของเขาในช่วงหน้าฝน
บาวอุดเดบัวบาวอุดเดี๋ยวงัวมาจากตัว
ว่าถึง
เดี๋ยวงัวมาจากตัวครับ
บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่ครับมาหาเอานาบ่ครับมื้อนี้ครับ
แห้งบาง
มาแตะคน
บ่แห้ง้
โอ บาวอุดครับพี่น้องครับเพิ่นมาหาซื้องัวครับ งัวกำลังเข้ามาหลายนะครับเด้อ
แต่ว่าหากว่าขายบางคนค่าเวียกค่างานนะครับบ่ได้มาวันนี้
กำลังเข้ามาหลายครับ งัวเนื้อก็มีงัวเลี้ยงก็มีครับหลายครับ
ก็บางแน่ ว่าหลายที่แล้วนะครับเพราะว่าบางคนก็ลงไร่ลงหน้า เก็บการ บ้านเขาบ้านน้ำแล้วก็นะครับ
ย่างมาเรื่อยๆครับสิพาไปเบิ่งของถือครับ
ได้บ้างจังได้มา แต่ก็บ่ได้มาเป็นประจำนะครับบางคนยากก็บ่ได้มานะครับเพราะว่ากันนะครับพี่น้องเพราะว่า ในช่วงมีการทำงานแล้ว
อ้าวแม่ลูกครับพี่น้องครับแม่ลูกครับอันนี้ครับ
ผลเป็นทางการ
นี่ตะโคมแดงๆครับงัวครับ
เฮ็ดงานยากจักหน่อยนะครับสำหรับพี่น้องผู้มากให้สุขให้บ้านเด้อนะครับ
แม่ลูกลูกเพศผู้ครับลูกเพศผู้ครับ
แต่ว่าขาดว่าขายไก่สุขให้บ้าน ขายงัวไก่ได้กำไรครับอย่างนี้ว่าชมว่าขาดทุนได้นะครับ นะครับพี่น้องนะครับ
มากบ่ครับโคมนี้ครับ
เรือด้านหน้านะ ที่เขาวิสวกแล้วแต่นะครับไปคอยระมัดระวัง
ปลาโคมนี้จักบาทปะ
ทางออก
15,000
มีแม่ค้า
อ้าวก็ถือเลยครับพี่น้องครับ 15,000 เท่านั้นครับตัวนี้ครับ
มาขายของ วางสิ่งวางของ
ลูกเพศผู้ครับ15,000ครับ
ต้องสื่อต้องขายหลอก พี่น้องที่ออกรถ
15,000ครับสนใจต่อรองได้นะครับเด้อ
ออกไปนะครับค่อยๆไปนะครับเบิ่งยาง
สนใจต่อรองได้ครับ 15,000ครับ
สุดที่แล้วนะครับที่ทาง รถ ที่ครับรถมั่วนี่แหละนะครับออกไปนะครับก็จะไปเหยียบ สินค้าของเพื่อนนะครับ ที่ว่างไว้ที่เลาะ
15,000 ครับสอบถามราคาให้แล้วครับ
ถนนเลาะ ทางออก
พามาสอบถามราคาครับมื้อนี้ครับ
ไปเหยียบสินค้าของเพื่อนไปเสียหายนะครับยังไว้มาคุยกันอยู่นะครับ
ไผซื้องัวทองครับต้องตรวจท้องนะครับเด้ออยู่บ่อนปทุมราชครับคุณครับเพิ่นมีบริการครับตรวจท้องครับ
นะครับ เหยียบว่าเห็นหน้าเห็นตาอยู่เป็น นะครับขั้นซอยกันเรามาระวังเอานะครับถึงไม่โอดีครับพี่น้อง
งัวท้องต้องตรวจท้องครับทุกมื้อนี้ครับ
ของเลยน้อยเสียหายกันมีความเสียใจคือกันนะครับมีความ
เพิ่นมีบริการตรวจท้องนำครับ
เสียความรู้สึกนำนะครับแต่ว่าเอามาว่างขายตลาด
ค่าบริการก็บ่แพงครับพี่น้องครับ เพื่อความมั่นใจครับจังซื้องัวออกไปครับ
แต่ก็เอารถมาเหยียบมันก็บ่แม่นนะครับคือค่อยๆถ้ามัน
บริเวณหญ้าก็มีนะครับโซนขายหญ้าอยู่ทางคุณครับโซนขายหญ้าครับ
เหยียบแล้วมาคุยกันก็ยังใครอยู่นะครับเหยียบแล้วมันหนีไปเลยออกไปเลยนะครับมาจอดรถอยู่นี่ก็
อันนี้เป็นงัวผูครับพี่น้องครับงัวผู
บ่งามปานใดนะครับบ่มีน้ำใจปานใดนะครับสำหรับคนขับรถ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งของถือครับวันนี้ครับของถือครับ
ค่อยๆผ่อนเวลาออกเวลาเข้าจะไปแห้งหลายนะครับเพราะว่าเมื่อถ้าหน้ามันก็บ่แน่นอนเด้อเครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ ตอนที่รถตีนอยู่แต่ว่าผมซื้อเสียตีนเหยียบว่าท่านก็มีนะครับถ้าเสียตีนเหยียบแห้งก็มี มันก็ว่าได้นะครับว่าจะเครื่องจักรเครื่องยนต์
อันนี้เป็นงัวเนื้อครับสายเนื้อครับตัวนี้ครับสายเนื้อ บรรยากาศช่วงเช้าครับ บ่อนปทุมราชครับพี่น้องครับ
นะครับพี่น้องนะครับคุณถึงซื้อได้ขายแล้ว
วันศุกร์ ทุกวันศุกร์นะครับเด้อใครอยากนำงัวมาขายครับทุกวันศุกร์
ซื้อไม่ไปซอยอุดหนุนทางตลาดเด้อนะครับพี่น้องตัวละ30 บาท ซอยกันนะครับซอยกันทุกที่ทุกทาง เพราะว่า ทางตลาดเขาเป็นการใช้จ่าย
ของถือครับตัวนี้ครับของถือครับแม่ลูกครับ
ของเพิ่นกับพี่น้องมันถือว่าขายนะครับ
แม่ลูกนะครับโคมนี้ครับแม่ลูกครับ
มาซอยเอาตลาดพนำ
เจ้าของงัวเพิ่นจักไปไสครับพี่น้องครับของงัวครับ
นะครับบริสุทธิ์เกิน มีราคาประกันค่าถมค่าทอด
นี่ลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นครับ
เพิ่มอีก 20 บาทนะครับ
โคมนี้อาจสิ
3,000 น้ำนะครับสำหรับ
หมื่นนิดๆนี่แหละครับโคมนี้ครับ
งัวเลี้ยง
ของงัวเพิ่นบ่อยู่ครับ
งัวเลี้ยงผมจะบอกเป็นอย่างนะครับ มันก็ทราบมาได้หรอกงัวเลี้ยง เพราะว่า งัวเลี้ยงมันต้องไป ประกันนะครับ
ไปเรื่อยๆครับพายางเลาะครับ
ราคาน้ำนะครับสำหรับขายก็ได้ ทางตลาดเขามีนโยบายประกันให้ เดือนหนึ่ง30 มื้อนะครับสมมติเดือนหนึ่งเนาะ บางเดือนก็30 มื้อบางเดือนก็31ประกันให้ 30 มื้อ
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ก็คือตลาดทางอื่น
บรรยากาศดี
หลายมืออยู่นะครับ ประกันแล้วรับผิดชอบเป็นน้ำนะครับ ผู้ซื้อผู้ขายกันนะครับคุยกัน มันมาขายที่มือไปแล้วนั่นเจ้าเห็นแม่นได้นะครับ แนวนี้ก็บอกว่าถูกต้องนะครับเขาไม่ตั้งใจ การค้าการขายปานใด เข้าคุยกัน ตัวแม่ อย่าให้มันกินใจกันนะครับ
งัวอยากบางเนี่ยครับพี่น้องมื้อนี้ครับงัวอยากบางเนี่ยครับ
รับผิดชอบรับผิดชอบไป
ซุปนี้อยากบางเนี่ยครับ
ครับสำหรับผู้ซื้อนะครับประกันก็คือประกันนะครับนะครับขอเด้อนะครับผู้ซื้อครับผู้ประกันก็มี ถ้า ขายว่าประกันทุกอย่างนะประกันประกันทุกแนวเด้อ ประกันนะครับประกันอย่างเดียวนะครับประกันอะไรครับประกันท้องที่เราประกันท้องให้ ตรวจดีแล้วนี่เขาจะประกันนะครับ มันจะบอกว่าจะประกันการทุกถอนไม่ไปก็ไปซื้อขายเท่านั้นนะครับบ่ได้ ส่วนมากบ่มีประกันทุกอย่างปานใด ส่วนมากที่จะมาถ้าส่งไปเรื่อยๆบางคนครับกันไปถามกันไป
แม่ค้าก็มีนะครับแม่ค้าก็หลายครับ
จะได้ล่าเนาะ แล้วคนว่าฝาก
บ่ซื้องัวก็มาซื้อของกินก็ได้ครับของกินครับ
อยากเขามาสวนนะครับ บางคนเห็นแล้วนะครับเราเห็นซื้อขายแล้วมาซื้อก็มีนะครับ
โซนนี้เป็นโซนอาหารการกินครับพี่น้องครับ
ขาย
ทุกวันศุกร์ครับ
ซื้อขายแล้ว
ปลาก็มีครับพี่น้องครับปลาครับ
ไปเห็นก็ไม่เรื่องใหม่นะครับเที่ยว
ปลาหน้าปลาบ้าน สดๆครับ
นะครับ
พืชผักครับ
เดี๋ยว
ผักบ้านเฮาครับ ผักบ้านเฮานะครับ
ของผมบ่
มาจากบาทคุณแม่
10 บาท 10 บาทคือกัน
อ้าวสองมัดครับ เห็ดต้มให้อย่างดีครับ เป็นจักบาทแม่
20 บาทค่ะ
20 บาทครับผม หมักแตงเห็นหมักแตงแล้วครับพี่น้องครับ
แม่อะไรตัวจะขายออกไปนับนะครับเพราะว่าเป็นมาโต
แตงถุงจักบาทครับ ถุงละ20ครับ แตงมาต่ำก่อนครับพี่น้องครับ อ้าวครับ ถุงหนึ่งครับถุงนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยก็บ่ใหญ่เนาะ ตัวละ50
โอ้ โอ้เห็ดเผาะครับ แม่ค้าหลายอยู่นะครับแม่ค้าครับ เดี๋ยวพากลับก่อนครับวันนี้ครับฝ่าวครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ